สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนครับวันนี้ก็มาพบผม มาใส่เบ็ดครับ นี่มาใส่เบ็ดสองคนครับ กำลังที่ใส่ครับให้เพิ่น ยางแหวก เข้าใส่น้ำกลนไปครับ บรรยากาศก็ ฝนคือจังสิตกเนี่ยครับ พายุมันเข้า แต่ก็รอเบิ่งนะครับว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ไปกันเลยครับ ตอนนี้เขาก็มายามแล้วครับ คือบุญโยมยุบยุบอยู่นะ
เปลี่ยนเหยื่อด้วยนะครับ เหยื่อหมดแล้วครับ
ครับ จะได้เขาก็ตามเบิ่งครับยามไปเรื่อยๆครับผม มาครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก โอ้ไงไงไง ไงเต็มอยู่ไงเต็มอยู่ โอ้ ท่าท่า โอ้โห โปะตาไปครับ โอ้ คือแล้วคือแล้ว ถึงแล้ว ปลาดุก ปลาดุกอีกที่เก่าแล้วครับ ไงเติบ ว่าแถวนี้นี่ห้อยน้ำมันหลุดมากครับ เอ้ปลาสะหลุดมา เบิ่งโอ้ น้ำท่วมเมดครับหน้าแถวนี้ เดี๋ยวก็ รอเบิ่งอีกนะครับว่าเฮาสิหมานดีกว่า ปลาดุกใด ที่จะใส่ยังไงครับ ไปครับ ลุ้นไปกันอีกครับผม มาครับมามาอีก ถึงแล้วปลาคอ ปลาคอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้หลุดพอดีครับ เพราะว่าแมนตอนนี้น้อยเบ็ดขาด
กบทัน
นี่นี่ครับบึง เออหน่วยเบ็ดยังหลุดพี่เลย ดีได้คุบท่านมั้งหัน ใหญ่เติบอยู่เอ้ยนั่น เฮ้ย เกือบเป็นบ่ได้เลี่ย
เอาเปิดเบิ่งผลงานได้มั้ง
นะครับเป็น ผลงานโอ้
พอได้ปนได้เจียว
ปลาดุกใหญ่เลยพึ่งเลย ไหนครับ ผมคันนี้นิยมแล้วนี่มามา โอ้ปลาคอปลาคอ มา ใส่ไม่จะงามๆเลยรุ่นนี้ อืม โอ้ โอ้กินลึก นี่ครับคันสุดท้ายแล้ว มันนี้ครับเท่ากับเดี๋ยว ลองเบิ่ง สองรอบครับไปกับกลับ ยังไปยังกลับมาเป็นนั่งพักด้วยครับบุญนะ นี่ครับ โอ้ได้ไรครับหมานหวานมือนี่ จะได้ก็ รอรุ่นน้ำเศร้าอยู่นะครับผม เพราะว่าเฮา มันก็ดึกแล้วสามทุ่มนะครับบ่ได้บ่ได้ยามดึก ได้ก็รอเบิ่งน้ำกันนะครับมื้อเช้าว่าเฮาสิหมานบ่ ไปครับ ตอนนี้เฮาก็มายกเบ็ดครับ มาเช้าๆฝนตก โอ้เบิ่ง ฝนตกครับ ดินป๊บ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 เลย อาจารย์ได้ก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม ยกไปเลย ว่าฝนตกครับเดี๋ยวผมเฝ้ายกก่อน ได้ครับเบิ่งไปนำกันครับ มัน ปลายัง โอ้ปลาเข็งครับ อ่าครับจะได้ก็ถ้าเบิ่งนะครับถ้ารุ่นไปนำกันนี่แหละผมก็สิยกไปเลย ฝนมันตก โยมแล้วโยมแล้ว โอ้ปลาคอ คอหน่อย อายกไปเรื่อยๆครับผมสิได้ปลาเข็งเมื่อกี้ก็ได้อยู่แต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย ไปครับ อีกแล้วครับอีกแล้วโอ้โห ไปยังพุ่น ฝนกระตกแห้ง โอ้ยปลาคอหน่อย ปลาคอน้อยครับ โอ้คักเลยพี่น้องมาพอขั้นนี้ครับ หุ่น หัวจุ่มน้ำไปเลย หุ่นบิดงอลงงนะครับเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวลุ่นไปกันครับมันสิอยู่ให้บ่นี่ โอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่ ปลาไหลปลาไหล โอ้ตายครับตายแล้ว ปลาไหลน้อย โอ้ข้างขาดเลยครับ ลงไปจับพอดีก็หลุดเลยครับดีแล้วมันตายสั่นบ่ได้นะครับ ไปครับข้างคณะ นี่ครับ ปลาคอปลาคอเบิ่ง โอ้ โอ้เกือบไม่หลุดครับ นะครับกันต่อไป โอ้ เนี่ยไปขาวจุนพุนอยู่เลย เอ้า โอ้ เอียง ดึงเบ็ดขาดครับโอ้ดีแล้วมันตายไปสั่น ไปอาดลาดเลยแหละ นี่ครับ สองตัว ไป ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก โอ้ โอ้ ใหญ่เลยครับ โอ้ ปลา ดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ ไปครับ หัวซักกินแล้วพี่น้องหัวซักกินแล้ว ตัวนี้อยู่มัน โอ้ตัวนี้อยู่ครับปลาคอ มาหน่อย โอ้ตัวคุณจุ่มมิดเลย ปลาไหลวะนี่ โอ้ยขาดปากครับ บ่อยู่ คุณ เอ้ย บ่เป็นหยังครับ นี่ฮะยามมากกับสิเมดเลยละครับฝนก็ตกแห้งคักเลยคุณ ปรับเลย เหลืออีกสามสี่ขั้นนี่ครับ ไปครับผม โยมยุบยุบอีกแล้วครับ โยมยุบยุบอีกแล้ว โอ้โห โอ้ โหครับ ตอนนี้ผมก็ยกเบ็ดมาหมดแล้วล่ะ มาครับ มาเบิ่งปลากันบัดนี้ นี่ครับ ยามเช้าเนาะครับผม ยามเช้า ก็พอได้อยู่ครับ ก็ได้หลายเติบแล้วครับผม จังไดก็ ฝากติดตามไปเด้อครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ